สวัสดีค่ะ พบกับ บีโมจิ จาก Lollipop Crochet ค่ะ วันนี้เรามาถักโครเชต์ต่อดอกกันนะคะ โดยในคลิปนี้ก็จะสาธิตการถักโซ่เชื่อมแต่ละดอกติดกันด้วยค่ะ เริ่มด้วยการทำปมไหมก่อนนะคะ ด้วยการเอาเข็มไว้ด้านหลังไหมพรมค่ะ แล้วก็ตวัดเข็มขึ้น จากนั้นก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงนะคะ ก็ดึงให้เกิดปมไหม แล้วเราก็จะถักโซ่ทั้งหมดหกโซ่ค่ะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วงนะคะ เกี่ยวไหมผ่านห่วงด้วยโซ่ที่สอง เกี่ยวไหมผ่านห่วงด้วยโซ่ที่สาม สี่ ห้า หก จากนั้นเราเราก็จะถักเลื่อนห่วงติดกับโซ่แรกค่ะ ด้วยการแทงเข็มที่โซ่แรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมพรมนะคะ ผ่านโซ่แรก แล้วก็มาที่ห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะเป็นการถักเลื่อนห่วง ต่อด้วยถักโซ่สองค่ะ แล้วก็ถักทีนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ครั้งลงในวงกลมนี้ค่ะ ด้วยการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แทงเข็มลงที่ห่วง เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านทั้งสามห่วงบนเข็มเลยค่ะ ก็จะได้ทีที่หนึ่งนะคะ ทีที่สองก็เหมือนกันค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วเราก็เกี่ยวไหมผ่านทั้งสามห่วงเลย ต่อไปทีที่สามนะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้น เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมดเลย ก็ทำต่อให้ครบ สิบห้า ทีค่ะ นี่ทีที่สิบห้าแล้วนะคะ เราก็จะจบแถวนี้ด้วยการเลื่อนห่วงติดกับโซ่ที่สองนะคะ ด้านบนนี้ค่ะ ของโซ่เริ่มต้นแถว เกี่ยวไหมผ่านที่โซ่แล้วก็มาผ่านที่ห่วง ก็เป็นเลื่อนห่วงนะคะ แถวที่สองเราก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะ ต่อด้วยถัก X ลงในหลักที่เราเลื่อนห่วงไปนะคะ เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็มนะคะ แล้วก็ถักโซ่สี่ค่ะ ข้ามหนึ่งโซ่นะคะ ข้ามหนึ่งหลักนะคะ ก็คือหลักแรกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก X ค่ะ เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงเลย แล้วก็ถักโซ่สี่ค่ะ ข้ามหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถัก X เราก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วเราจะได้ห่วงโซ่ทั้งหมดแปดห่วงโซ่ค่ะ ถักโซ่สี่ค่ะ แล้วก็ข้ามหนึ่งหลักนะคะ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ ก็ได้มาทั้งหมดแปด แปดกลีบดอกนะคะ ก็เริ่มถักกลีบดอกชั้นแรกนะคะ ด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก X นะคะ ลงในห่วงโซ่แรกค่ะ ต่อด้วย T ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมดเลย ต่อด้วยถัก สาม เอฟ ลงไปที่ห่วงโซ่เดียวกันค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลง เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงค่ะ เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งผ่านสองห่วงบนเข็ม F ที่สองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวไหมผ่านทีละสองห่วงค่ะ F ที่สามค่ะ ต่อด้วยถัก T นะคะ เกี่ยวไหมผ่านทั้งสามห่วงเลยค่ะ จากนั้นถัก X ค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกแรกนะคะ ต่อด้วยกลีบดอกที่สองก็เหมือนกันคือถัก X ค่ะ T สาม F ค่ะ T ค่ะ ต่อด้วย X ค่ะ เราก็จะทำซ้ำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมดแปดกลีบดอกค่ะ ก็ที่กลีบดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ถัก X ค่ะ T สาม F ค่ะ T ค่ะ ต่อด้วย X ค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ ติดกับ X แรกค่ะ หลักแรกค่ะ ก็จะได้กลีบดอกชั้นที่สองแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ แถวที่สี่ก็ถักโซ่ทั้งหมดหกโซ่ค่ะ สาม สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วเราก็จะถัก X นะคะ ที่ด้านหลังระหว่างสองกลีบดอกถัดไปนี้นะคะ ก็กลับงานนะคะ แล้วก็จะเห็นเส้นไหมตรงนี้นะคะ ที่อยู่ระหว่างกลีบดอก แล้วก็แทงเข็มใต้เส้นไหม แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็ม ก็จะเป็นการถัก X ค่ะ จากนั้นก็ทำซ้ำคือถักโซ่หกนะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ ลงระหว่างกลีบดอกถัดไปนะคะ ตรงด้านหลัง เกี่ยวไหมดึงขึ้นนะคะ เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็มค่ะ ก็ทำซ้ำแบบนี้นะคะ เราจะได้ห่วงโซ่ทั้งหมดแปดห่วงค่ะ ก็ห่วงโซ่สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ ติดกับตัวโซ่แรกค่ะ เกี่ยวไหมผ่านที่โซ่แล้วก็มาที่ห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะได้เลื่อนห่วงนะคะ จากนั้นก็จะถักกลีบดอกที่สองด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ลงในห่วงโซ่ T ค่ะ ต่อด้วย F ทั้งหมดห้าครั้งค่ะ F ที่หนึ่ง F ที่สองค่ะ F ที่สาม F ที่สี่ F ที่ห้าค่ะ ถัก T ค่ะ แล้วก็ X ค่ะ ก็จะได้กลีบดอกแรกนะคะ กลีบดอกถัดไปก็ถักเหมือนกันค่ะ คือถัก X T ค่ะ ห้า F นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อด้วยถัก T ค่ะ และ X ค่ะ ทำซ้ำอีกนะคะ หกกลีบดอกค่ะ ก็หลังจากถักกลีบดอกสุดท้ายแล้ว เราก็จะเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาถักตัวฐานรอบตัวดอกไม้นะคะ ด้วยการถักโซ่หกค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ แล้วก็ถักพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ด้วยการพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็แทงเข็มนะคะ ลงใน X แรกค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วง เกี่ยวไหมผ่านอีกสองห่วงค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านอีกสองห่วง จากนั้นเราก็จะถักโซ่สามค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ที่กลางของกลีบดอกค่ะ ก็คือ F ที่สามค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของมุมค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่สามนะคะ ต่อด้วยพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ ลงตรงระหว่างสองกลีบดอกนะคะ เกี่ยวไหมผ่านทีละสองห่วงนะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ลงบนตรงกลางของกลีบดอกนี้ค่ะ ก็คือถักบน F ตัวที่สามค่ะ นี่คือ X T F ที่หนึ่ง สอง และสามค่ะ ต่อด้วยโซ่สามค่ะ แล้วก็จะถักส่วนมุมนะคะ ด้วยการถักพันหัวเข็มสองครั้ง แทงเข็มลงระหว่างสองกลีบดอกค่ะ เกี่ยวไหมผ่านทีละสองห่วงนะคะ ถักโซ่สองค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งลงในหลักเดียวกัน ก็จะได้ส่วนของมุมมาแล้วนะคะ ต่อด้วยโซ่สามค่ะ X นะคะ ลงตรงกลางของกลีบดอกค่ะ โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ลงระหว่าง สองกลีบดอกนี้นะคะ โซ่สามค่ะ จากนั้นก็ ถัก X นะคะ ลงที่กลางของกลีบดอกค่ะ โซ่สามค่ะ เราก็จะทำส่วนของมุมอีกนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งลงในระหว่างกลีบดอกถัดไปค่ะ โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้งลงในหลักเดียวกัน ก็จะได้ส่วนมุมมาค่ะ ต่อด้วยการถักโซ่สามค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ลงตรงกลางของกลีบดอกนี้ค่ะ โซ่สามค่ะ ถักพันหัวเข็มสองครั้งลงระหว่างกลีบดอกค่ะ โซ่สามค่ะ X ลงที่กลางของกลีบดอกนะคะ โซ่สามค่ะ ก็แล้วก็จะทำส่วนของมุมนะคะ ด้วยการพันหัวเข็มสองครั้งลงระหว่างกลีบดอกค่ะ เกี่ยวไหมผ่านทีละสองห่วงนะคะ โซ่สองค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อด้วยการถักโซ่สามค่ะ จากนั้นก็ถัก X นะคะ ที่ตัว F ที่สาม หรือกลางของกลีบดอกค่ะ โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ลงระหว่างกลีบดอกค่ะ โซ่สามค่ะ จากนั้นก็ X ที่กลางของกลีบดอกค่ะ โซ่สามค่ะ แล้วก็มาถึงตรงมุมที่เราทำไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังขาดพันหัวเข็มสองครั้งอีกครั้งหนึ่ง ก็ถักลงในหลักตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ถักโซ่สองค่ะ แล้วเราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ ลงในโซ่ที่สี่ค่ะ โซ่ที่สี่ตรงนี้ เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมดนะคะ แถวที่หกก็จะเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาถักแถวที่เจ็ดค่ะ ด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ X นะคะ ลงในหลักเดียวกัน ถักโซ่ห้าค่ะ สาม โซ่ที่สี่ แล้วก็โซ่ที่ห้านะคะ X นะคะ ลงในหลักเดียวกัน ถักโซ่ห้าค่ะ จากนั้นก็ X นะคะ บนพันหัวเข็มสองครั้งของแถวที่แล้ว โซ่ห้าค่ะ X นะคะ ใน X ของแถวที่แล้ว โซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X บนพันหัวเข็มสองครั้งของแถวที่แล้วค่ะ โซ่ห้า ก็ X ในหลักถัดไปนะคะ โซ่ห้าค่ะ X ที่หลักถัดไปคือบนพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ โซ่ห้า X ที่หลักถัดไปค่ะ โดยตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของมุม เรา ด้านบนของพันหัวเข็มสองครั้งตัวกลางนี้เราจะถักโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X ลงในหลักเดียวกัน ต่อด้วยโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X นะคะ ที่พันหัวเข็มสองครั้งถัดไป งานก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของมุมนะคะ จะอยู่ด้านบนของตัวพันหัวเข็มสองครั้งตัวกลาง แล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมนี้นะคะ ไปตลอดเลย ก็คือเราจะถักโซ่ห้าแล้วก็ X ในหลักถัดไป แต่พอตรงตรงมุมนะคะ เราก็จะถักโซ่ห้าแล้วก็ X ลงในหลักเดียวกันค่ะ ก็มาถึง โซ่ห้าสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ ติดกับ X แรกนะคะ ด้วยการเกี่ยวไหมดึงผ่านทั้งหมดเลย ก็จากนั้นก็จบงานด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วง แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ก็ดึงไหมออกนะคะ ค่ะ ก็มาดูวิธีการถักสองชิ้นติดกันนะคะ โดยชิ้นที่สองนี้นะคะ มีถักแถวที่เจ็ดมาแล้วด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือตรงส่วนของมุมค่ะที่ยังไม่ได้ถัก เราจะถักส่วนของมุมนี้นะคะ ไปติดกับอีกมุมหนึ่งค่ะของอีกชิ้นหนึ่ง ก็เริ่มด้วยการถักโซ่สองค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาชิ้นสองชิ้นมาประกบกันโดยเอาด้านผิดเข้าหากันค่ะ แล้วเราก็จะถักแทงเข็มนะคะ ไปที่ตรงโซ่ที่สามนะคะ ของมุมของตรงนี้นะคะ ก็คือแทงเข็มไปที่ตัวโซ่เลยค่ะ โซ่ที่สาม ก็คือจะเป็นโซ่ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ถัก X ค่ะ ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ กลับมาที่ชิ้นเดิมค่ะ ต่อด้วยโซ่สองค่ะ แทงถัก X นะคะ ลงในห่วงโซ่ถัดไป โดยไม่ได้แทงไปที่ตัวโซ่นะคะ แต่ว่าแทงเข็มใต้โซ่เลย โซ่สองค่ะ ก็ X นะคะ ที่หลักถัดไปค่ะ โซ่สอง X ที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ โซ่สอง X ที่หลักถัดไปค่ะ โซ่สอง X ที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ โซ่สอง X ที่หลักถัดไปค่ะ โซ่สอง X ที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ โซ่สอง แล้วก็ X ที่หลักถัดไป โซ่สองค่ะ X ที่ห่วงโซ่ถัดไป โซ่สอง X ที่หลักถัดไปค่ะ โซ่สอง X ที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ โซ่สองค่ะ X ที่หลักถัดไป ก็จะเชื่อมเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะถักตรงส่วนมุมแล้ว คือถักโซ่สองค่ะ แล้วก็มาแทงถัก X นะคะ ที่ตัวตรงกลางของตัวโซ่นะคะ โซ่ที่สาม ถัก X นะคะ ต่อด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ X ลงในหลักเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนมุม งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่ห้านะคะ รอบชิ้นงานที่เหลือค่ะ แล้วก็มาดูการถักตรงตำแหน่งสามชิ้นติดกันนะคะ โดยตรงนี้เราถักสองชิ้นนี้ติดกันแล้ว มาดูตรงมุมนี้กันนะคะ ตรงส่วนมุมตรงนี้นะคะ เราก็ถักโซ่สองค่ะ จากนั้นนะคะ ก็มาเราจะแทงเข็มนะคะ ตรงที่เราถักเชื่อมไปครั้งที่แล้วนะคะ คือแทงเข็มตรงช่องตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งก็เป็นช่องโซ่นะคะ ที่เราถัก X ลงไปตอนที่ถักชิ้นที่หนึ่งที่สองเชื่อมติดกันค่ะ ถัก X เลยค่ะ แล้วก็ถักโซ่สองค่ะ กลับมาถัก X นะคะ ลงในที่หลักเดิม ก็ตรงนี้สามชิ้นก็จะเชื่อมติดกันค่ะ แล้วจากนั้นก็ถักโซ่ห้านะคะ รอบด้านที่เหลือนะคะ ต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็มาดูการถักเชื่อมสี่ชิ้นติดกันนะคะ ในตำแหน่งนี้ โดยเรานะคะจะแทงเข็มไปตรงจุดนี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เราเชื่อมสามชิ้นติดกันนะคะตรงตรงมุมนี้นะคะ ถักโซ่สองค่ะ แล้วเราก็แทงเข็มนะคะ จากด้านหลัง ในตรงช่องโซ่ที่เชื่อมกันนี้นะคะ ถัก X ค่ะ แล้วก็ถักโซ่สอง จากนั้นก็กลับมาถัก X นะคะ ลงในหลักเดิมนี้ งานสี่ชิ้นก็จะเชื่อมติดกันแล้วค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่ห้านะคะ ในด้านที่เหลือต่อไปได้เลยค่ะ งานลายถักต่อดอกแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นเสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะทำเป็นกระเป๋า ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ หรือว่าผ้าม่านผ้าคลุมเตียงก็ได้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์คลิปกันเยอะๆนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Lollipop Crochet ก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ โครเชต์ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ